สวัสดีครับ ผมแอดเจนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ walkthrough ด่าน Soulmaster Stage Trial in Wonderland นะครับ ซึ่งในด่านนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับราชินีหัวใจกันนะครับ อ่าส่วนราชินีหัวใจเนี่ยอ่าเธอชื่อไทแลนด์นะครับ อ่าและทีมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมโมโนมืดทีมประจำของผมนะครับ ก็เปิดฉากมานะครับ แมวเชเชอร์จะบอกกับพวกเราว่าเนี่ยเออพวกเขาบอกว่าฉันยังคงอยู่ที่นี่ แล้วก็แมว อ่าแคทาพิล่าเนี่ยก็บอกว่าพวกเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นคนที่รู้ความจริงว่ามันเป็นยังไง ส่วนดอร์เมาส์เนี่ยก็จะพูดว่าเนี่ยแล้วถ้าเกิด อ่าแล้วถ้าเกิดหากเกิดว่าราชินีเนี่ยเป็นอย่างที่เขาว่ากันล่ะ ส่วนแมดแฮทเทอร์เนี่ยก็จะบอกว่า อ่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับวันวันเดอร์แลนด์ต่อไปกันล่ะเนี่ย ซึ่งเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อย่างอ่าในด่านแรกเนี่ยเราพยายาม ฆ่าสองตัวก่อนนะครับ โดยผมจะเล็งที่ตัวมืดก่อน ซึ่งตัวมืดเนี่ยจะมี skill สะท้อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับเรานะครับ ส่วน ตัวที่อยู่ Pond of Water นะครับ Pond of Water เนี่ยก็จะเหมือนกับว่าจะโจมตีเผ่ามนุษย์แรงขึ้น จะเห็นว่าแป๊บเดียวเนี่ยผมก็ฆ่าได้เรียบร้อยแล้ว เพราะมันเปราะบางเหลือเกิน ส่วนตัวนี้นะครับด่านสองนะครับ เราก็จะเจอกับ เจ้ากระต่ายนะครับ Mas Masha the Insane นะครับ แล้วก็ฟินนะครับ Hong Yu the Puppet นะครับ ซึ่ง เราผมจะจัดการตัว Hong Yu the Puppet ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถเปลี่ยนใจเราเนี่ยเป็นเป็น rune ไฟนะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถฟาร์ม skill ได้ลำบาก ส่วน skill ของ Masha the Insane นะครับ ก็จะมี skill ไซย่าซึ่งไซย่าเนี่ยก็เป็นไซย่าที่จะเบิ้ลก็ต่อเมื่อ เอช พี ของมันเนี่ยน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ โอ้ย เผลอตีแรงไปนิดนึงเนี่ย คือในด่านนี้เนี่ย ถ้าจะเก็บเก็บ skill ได้นะครับ ผมแนะนำว่าเราจะต้อง คือมันกะยากมากครับ คือถ้าจะเก็บเนี่ยจะมีโอกาสเก็บแค่ด่านหนึ่งกับด่านสองเท่านั้นเอง ส่วนด่านสามเราจะเจอกับแจ็คกี้ครับ ผมขอ แตก rune ขยะก่อนแล้วกันครับ เพื่อจะได้กัก rune แสงกับ rune หัวใจไว้เทใน turn ต่อไป นะครับ ซึ่งแจ็คกี้เนี่ยก็จะมีพลังโจมตีเนี่ยที่สูงมาก พลังโจมตีก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งโจมตีเบิ้ลด้วย ส่วน cooldown ตอนที่มันเปิดมาเนี่ยก็จะเป็น cooldown สอง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี cooldown สามนะครับ ส่วน เอช พี ก็เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ Defense หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ นะครับ ผมขอลองเท rune เลยนะครับ น่าจะตายนะครับ เพราะเลือดมันก็ประมาณล้านหนึ่งครับ ถือว่าไม่เยอะมาก โอเค ตายพอดีฮะ ครับ ต่อมาด่านสี่เนี่ยเราเจอกับ Achilles นะครับ The Hero of Kilos นะครับ ซึ่ง Achilles เดิมเนี่ยโจมตีแค่ หกพันสามร้อยห้าสิบห้า นะครับ แต่ว่ามันก็จะมี skill นะครับ ถ้าเกิดเจอเผ่า God เนี่ยมันจะโจมตีแรงขึ้นตัวละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันจะสามารถตีแรงได้สูงสุดแค่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราตีมากกว่านั้นเนี่ย ถ้าเกิดเรามี God มากกว่านั้นเนี่ยก็มันก็จะไม่บวกเพิ่มนะครับ ซึ่ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือหมายความว่าเรามี God ในทีมอยู่ ห้า ตัวนะครับ สูงสุดคือ ห้า ตัวแค่นั้นเลย ครับ ส่วน cooldown เนี่ยมันก็ cooldown หนึ่ง เอช พี ก็เป็น หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วน Defense ก็ หนึ่งร้อยหกสิบ เราต้องพยายามเทให้มันตายนะครับ ถ้าไม่ตายนี่คือเราตายแน่นอน โอเค ส่วนด่านต่อมานะครับ ก็เป็น Donald The Flame Lust Immortal นะครับ ก็เป็นท่านเขาแดคูล่าซึ่งมี skill โล Enchant Rune นะครับ ซึ่ง skill โล Enchant Rune เนี่ยมันจะโจมตีแค่ หนึ่งหมื่น ไม่ใช่แค่สิครับ โจมตีตั้ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งในทีมของผมเนี่ยมีเลือดมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ถือว่าแบบรอดพอดีนะครับ ซึ่งเราพยายามกักใจไปด้วยนะครับ เพราะการที่จะฮิว หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ด ได้เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ คือมัน มันก็ มันก็ไม่ ไม่ ไม่ยากไม่ง่ายมากครับ มัน แต่ว่ามันก็หนักพอตัวครับ ครับ ก็มันเนื่องจากมัน cooldown ตั้งสามนะครับ เราก็พยายามฮิวไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยผมฮิวได้เยอะนิดนึงนะฮะ ซึ่งแตกรุนหัวใจสามเม็ดก็น่าจะรอด ในการโจมตีนะครับ ถ้าเกิดเรามีโอกาสแตกรูนมืดเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราพยายามแตกห้าเม็ดให้ได้นะครับ ถ้าเกิดแตกไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไร ที่ให้แตกห้าเม็ดเนี่ย ก็คือ คือพยายามแตกห้าเม็ดแบบในทุกรอบที่เราโจมตีมันนะครับ เนื่องจากว่าเราจำเป็น คือผม ผมอยากให้เรา save ไว้ก่อนนะ คือพยายามโจมตีไปด้วย แล้วก็ฮิวไปด้วยดีกว่า ดีกว่าที่แบบเราจะมานั่งกัก skill ให้แบบ เอ่อ ให้แบบพร้อมก่อน แล้วค่อย แล้วค่อยลุยไปห้องถัดไปนะครับ นะครับ เราจะเห็นว่าเลือดเหลือ เจ็ดสิบแปด แค่นี้เนี่ย ผมก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนใจดีกว่าครับ ขอเปลี่ยนใจใน turn หน้าแล้วกัน อ่า โอเค ถ้าไม่เปลี่ยนใจนี่ผมว่าไม่รอดแน่นอน นะฮะ ก็ หัวใจ ส่วน ส่วนหัวใจที่จะแบบฮิวให้ได้เลือดประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ได้เนี่ย เออ ผมคิดว่าประมาณแจกรูนใจประมาณ สาม สี่ชุดนะฮะ ประมาณ สี่ชุดน่าจะโอเค อืม โอเค อีกสักประมาณ สอง turn มันน่าจะตายนะฮะ ครับ ก็เลือก อ่า ตรงนี้เนี่ย skill ผมว่า ผม ผมว่าพร้อม พร้อม พร้อมมากนะฮะ ที่จะเอามาสู้กับ Queen of Hearts ฮะ โอเค ตายพอดี นะครับ เราก็จะมาเจอกับ Thailand Queen of Hearts กันนะครับ ซึ่ง อ่า Thailand เนี่ย เปิดมาก็บอกเนี่ย เรา เรามาเจอกับ Thailand ละ อ่ะ ก็ turn แรกเนี่ย เราพยายามฮิวให้ได้มากๆนะครับ เพราะว่า ผมทำเลือดให้มันเหลือน้อยนะครับ แต่ว่า Thailand เนี่ยโจมตีปกติเนี่ยก็เป็น สี่พันสิบสอง นะครับ cooldown หนึ่ง เลือด สามล้านสองหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ defense ก็ แปดร้อยสามสิบห้า นะครับ ส่วน skill ของมันเนี่ยก็คือเป็น skill ไซย่า คือเมื่อเรา อ่า เมื่อ เอช พี น้อยลงเนี่ยมันจะตีแรงมากขึ้น แล้วก็จะเบิ้ลเมื่อ อ่า เอช พี เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค เลือดเน่านี่เนี่ยผม ผม ผมจะเทละฮะ เพราะว่าประสิทธิภาพของโอดินเนี่ยน่าจะโอเคที่ระดับนี้ละ โอเค แล้วก็ยืดกระดานเลยนะฮะ อาจจะ อาจจะยืดกระดานได้ไม่โอเคเท่าไหร่ โอเคครับ คือแบบ พูดตรงๆว่าแบบด่านบอสโซมาสเตอร์เนี่ยแบบทำผมแบบตื่นเต้นตลอดเลย ยิ่งวันนี้แบบไปดูกัปตันอเมริกานะครับ ดูแล้วจะหลับ แล้วนี่มานั่งทำคลิปต่อฮะ โอเคครับ ก็เนี่ย อ่า บอสเลือดสามล้านเนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าเกิดเราเทชุดหนึ่งเนี่ย ทำสักสิบ combo อ่า บอสก็น่าจะตายแล้วครับ โอเคครับ ในส่วน ส่วนของด่าน อ่า Trial in Wonderland นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปอาจจะมาช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าแบบงานยุ่งทั้งวันเลย ก็ ขอขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ